You know whaling? Catching whales?
เป็นไงคะ สวยไหมคะ เป็นคิดถึงทะเลที่อ่าเมืองไทยเนาะ ทะเลภูเก็ตเลยค่ะ สวยๆ วิวดีๆ แบบนี้ค่ะ คิดถึงทะเลที่ภูเก็ต แต่ทะเลที่ภูเก็ตบ้านเราจะทรายสีขาวนะคะ สวยไหมคะ เงียบสงบดีจังเลย กว้างใหญ่มาก มองไปไกลๆนู่นเป็นเรือยอชต์คันใหญ่จอดอยู่นะคะ แล้วเขาก็มีคนมานั่งพักผ่อนเนี่ยค่ะ มานั่งพักผ่อนกินอาหารอยู่ตรงนี้ <laughs> แล้วรับบรรยากาศ ที่สวยจังเลยค่ะ บ้านแต่ละหลังเป็นบ้านตากอากาศหรือเปล่า นู่นนะคะ สวย มีบันไดลงมาทีละขั้นทีละขั้นของแต่ละหลังค่ะ มีบันไดลงมาแต่ละขั้นแต่ละขั้นของแต่ละหลัง สวยจังเลย ท้องฟ้าก็สวยอันนี้ฝนไม่ตก คลื่นยังไม่แรงเท่ากับที่ไปพาไปเมื่อแคมปิ้งคลิปที่สิบสองนะคะ อันนั้นคลื่นแรงมาก อันนี้คลื่นยังไม่แรง
Which I looked into it because I found the deeds
สวยจริงๆมัน สวยมากเลยค่ะ
about marriage
สวยทองแดง
go all the way back to.
สวย
You know whaling? Catching whales?
อันนี้ไว้สำหรับเสียเงินค่าจอดรถนะคะ คือมีบอกว่าจอดได้มากที่สุดคือสามชั่วโมง แต่ว่าตอนนี้เราก็จอดหยอดเงินไปแล้วนะ อ่า จอดหนึ่งชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะ มันเป็นที่แค่เสาเล็กๆเก็บเงินเองค่ะ รถก็จะจอดริมข้างทางตรงที่เขาให้เสียเงินจอด เพราะว่าเดี๋ยวถ้าจอดที่อื่นตำรวจก็จะจับ แต่อันนี้คือมีค่าครองชีพคือเสียเงินจอดนะคะ นะคะ มีเป็นล็อกใครล็อกมันถ้าเราจะจอดนะคะ นะคะ ข้างหน้านู่นก็มีเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เออ ล็อกใครล็อกมันเสียเงินจอด ถ้าไม่จ่ายก็โดนปรับนะคะ เออ ครั้งแรกการเรียนรู้ที่มาอยู่เมืองนอกเนาะ นะคะ ปลาหมึกยักษ์สีส้ม <laughs> อ่าเป็นสถานที่เที่ยว นะคะถ้าเราจอดเราจะต้องเสียด้วยนะคะ เป็นล็อกใครล็อกมันทำเป็นล็อกเป็นล็อกจอดไปอะค่ะ หยอดเงินเสียค่าจอด <laughs> อ่าความรู้ใหม่ค่ะ นี่สถานที่รอบข้างนะคะ เรือลำนี้ใหญ่มาก มองในกล้องเหมือนมันเล็ก แต่จริงๆลำใหญ่มากค่ะ ใหญ่จริงๆนี่ค่ะ บริเวณรอบๆเขาจอดเรือนะคะ เรือแบบหากินนะคะ นี่บริเวณรอบนะคะ เขาก็จอด เขาก็มาชมเรือกัน เรือบางตัวก็เป็นเรือหาปลาจากสินค้านะคะ ให้เป็นลานกว้าง อันนี้ดูโซ่สิคะใหญ่มาก อุปกรณ์ในเรือนะคะนี่ค่ะ เวลาเขาแบบถ่วงน้ำไม่ให้มันแรงเขาเอาลง ลงในน้ำอะค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่มาก มีลูกลอกดึงชักขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่จริงๆ เสียงเรือเข้า สถานที่บริเวณรอบๆนี่นะคะ เมื่อก่อนเป็นการประมง ของอ่าเมื่อ เก้าสิบ ปีที่แล้วอะค่ะ เขาจะไปล่าปลาวาฬนะคะ ซึ่งสถานที่เนี้ยตอนนี้เป็นสถานที่จำลองไว้สำหรับให้คนเข้ามาเป็นอ่าหาปลาเล็กๆน้อยๆจากเมื่อก่อนไปหาปลาวาฬกลางมหาสมุทรนะคะ แต่ตอนนี้ก็อ่าเป็นการแค่หาปลาหรือแลกซื้อสินค้าพวกเป็นอ่าการ ทอไหมเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะ แต่ว่าก็ยังเป็นประวัติของอเมริกานะคะ การประมงที่ใหญ่ที่สุดหนึ่งในสามของอเมริกาค่ะ ที่นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเนาะค่ะเนี่ยลอก ลอกเรือ ดูข้างในเรือขนาดหนักแค่ไหนดู บันไดขึ้นไป คันใหญ่มาก ลำใหญ่จริงๆ เหมือนในหนังเลยค่ะ หนังฝรั่งเห็นไหมคะ ตัวสัญญาณสื่อสารกับเรือที่ ไปมหาสมุทรเหมือนกันนะคะ สวยงามมาก เห็นไหมคะ เปลี่ยนสีเป็นสีทอง สวยไหมคะ โอ้ยสวยมากเลย สะท้อนสีทอง อยากได้พันน่ะ ทำไงเนี่ย สวยจังเลยค่ะ นี่อีกสีหนึ่ง นะคะ อันนี้ดอกไม้เหมือนบ้านเรา